องค์การบริหารส่วนตำบลเทพราชนำโดยนายสมพงษ์ใจห้าวนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเทพราชขอเชิญเที่ยวงาน สืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปี 2566 นี้ ในวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายน 2566 ณ ฝายน้ำคลองท่าทนตำบลเทพราช อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช
เดือน12น้ำก็นอง
ชมกิจกรรมการแสดงบนเวทีของกลุ่มแม่บ้านเด็กและเยาวชนในตำบลเทพราช การประกวดธิดานพมาศประกวดกระทงประเภทสวยงามและความคิดสร้างสรรค์ พิธีขอขมาต่อพระแม่คงคาบูชารอยพระพุทธบาท การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ อย่าพลาดเที่ยวงานลอยกระทงในคืนวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายนนี้ พบกันที่ฝายน้ำคลองท่าทนตำบลเทพราชราชราช
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วมารำวงรำวงวันลอยกระทง
บรรพบุรุษ และตอนนี้นะครับพลุก็เจิดจรัสเพื่อให้พี่น้องสื่อมวลชน ได้บันทึกความยิ่งใหญ่ ได้บันทึกความพร้อมแรงพร้อมใจ
สนุกกันจริงวันลอยกระทง